โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ใน Plunk Play Channel และมาอยู่ในเกม Slayer Tycoon นะ วันนี้เรามาอยู่ในปาน ปราณสัตว์ป่าของ ของใครวะ ของอิโนะสุเกะนะครับ โอเค กว่าจะคิดได้อิโนะสุเกะนะฮะ เป็นปราณของอิโนะสุเกะดูท่าโคตรแอคสำหรับปราณนี้นะครับ เวลาเราซื้อกระบวนท่ามาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นท่าอย่างอย่างนี้เลยนะ ท่าโคตรแอคดูดิ ใช้ดาบใช้ดาบคาตานะคู่นะครับ เป็นดาบที่เป็นริ้วๆหน่อยนะครับ พี่แกก็เอาหินมากระเทาะให้มันเป็นริ้วๆเนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาลองดูว่าปราณนี้มันจะตึงแค่ไหน แล้วมันจะเก่งกล้าแค่ไหนใน map นี้นะครับ เราดูฉากข้างหลังโคตรสวย คือผมภาวนาแล้วขอให้ background มันดีในการเปิดคลิปเนี่ย เพราะมันจะได้ดึงดูดคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกคนนะ ดูดิ ฝั่งขวาเห็นไหม จะเป็น tycoon ที่เต็มร้อย แต่ทางซ้ายยังเป็นแบบก่อสร้าง ส่วนทางซ้ายสุดนี่ก็จะเป็นแบบ บ้านร้างนะ เป็นบ้านร้าง ส่วนทางนี้นะ เราไม่เห็นเท่าไหร่ แต่มันก็ค่อนข้างตึงนะครับ tycoon นี้ tycoon ข้างหลังผมก็ยังโล่งๆอยู่ ส่วนอันนี้เป็นบ้านของผมที่ครั้งที่แล้วเนี่ย สร้างไม่เต็มนะ ครั้งนี้สร้างเต็มนะจะบอกให้ เออ โอเคครับ เราไปลอง skill กันเลยนะฮะ เราก็ขอลองทดสอบ skill ให้ดูเลย ท่าแรกของปราณสัตว์ป่าในเกมนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ ปึ้ง เป็นฟัน เป็นคลื่นพลังออกไป เป็นเขี้ยว มันเขียนว่าเขี้ยวเพียสนะครับ ก็เป็นคล้ายๆแบบฉีกกระชากประมาณนี้มั้งผมว่า แหลกเป็นชิ้นๆน่ะ ดูนี่นี่นี่ดูดูดูมีการแบบบิดตรงบิดตัวดูดิ ถ้าเราอยู่เฉยๆมันจะมีแอนิเมชันมา เป็นแอนิเมชันธรรมชาติของตัวละครนั้นๆนะครับ มีบิดตัวนะ ต่อมาครับท่า อาร์ เป็นอย่างนี้ พุ่งไปข้างหน้าสองรอบอย่างนี้นะ พุ่งไปข้างหน้าสองรอบ ท่าต่อมาเป็นท่านี้ครับ อยู่อยู่ระยะใกล้ๆแล้วฟันรัวๆครับผม เป็นท่าฟันแบบบ้าคลั่ง ส่วนท่าสุดท้ายเป็นท่า Y นะครับ ก็คือท่าขยายจุดสัมผัส นี่เป็นอย่างนี้เลยครับ เราจะเห็นทุกคนใน map โคตรดีเห็นไหม เหมือนใช้โปรมองเห็นไหม มันจะเป็นวงกลมว่าตรงไหนมีใครบ้างอะไรยังไงนะ แต่ map มันจะมืดลงไปนะครับ เราก็จะเพ่งเล็งไปได้ว่าตรงไหนมีใครบ้างนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวก่อนออกไปผมขอซื้ออุดรก่อนนะฮะ จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ เอาไว้ฮิวเลือดได้ ตรงนี้นะ คือครั้งนี้ภูมิใจมากเลยครับ คนที่เป็น tycoon เดียวกับผมเนี่ย คือเขาเขาซื้อร้านอุด้งให้ผมเว้ย โอ้โห ผมจะได้สมบูรณ์สักที นั่นขอใส่เสื้อนักล่าอสูรลงไปนะครับ เพื่อเป็นการที่เราเหมาะกับการเป็นนักล่าอสูร โอเค ชักดาบมันเลย แอคกันหน่อยนี่ <laughs> อย่างแอค อย่างแอค ไปเริ่มเลยครับ ดูซิมีใครบ้าง ขยายจุดสัมผัส โอเค ตรงนี้มีสอง อันนั้นมีหนึ่ง เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน อืม ป่าดไม่โดนเลย โอ้โว้โว้โว้ โอ้โหสองคนครับใจเย็นครับ ปาดไป ปาดไปโอ้โหไม่โดนครับอย่างวืดอย่างวืด ขยายจุดสัมผัสอ่าเห็นหมดเลยครับเป็นมงเป็นมอนเป็นคนนะครับ โห ท่าสั้นเกิน ท่ามันจะสั้นไปไหนเนี่ยโอ้โหดูดิสู้กับเขาไม่ได้เลย ขอสักทีนึงขอสักทีนึงปืด ปืดเออให้มันได้อย่างนี้ ไม่ไม่ได้แล้วผมต้อง ผมต้องชิงดีชิงเด่นแล้วไอ้นี่ทำเป็นพิมพ์อะไรผมเตะมันเลยแล้วกันย้อนหน้า โอ้โหแรงมากครับ เวละเวละขอระยะใกล้ระยะใกล้ เอ้ยเอ้าผมยังตายอีกเหรอวะ ผมนึกว่าผมจะวิน โถ่เอ้ยคือถ้ามันโคตรจะระยะโคตรจะใกล้เลยนะคุณผู้ชมครับ ใครจะเล่นปานี้ก็พี่แกเอ่อทุกคนต้อง ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนิดนึงนะต้องค่อนข้างที่จะเล่นตึงๆหน่อยนะก็คือ ระยะมันใกล้ไปนะครับสำหรับคาตานะของสัตว์นะแต่ถ้าเราฟันโดนมันแล้วเนี่ย damage มันจะเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่ายังฟันไม่โดน โอเคครับผมเปิดจุดสัมผัส เอ่อคนไหนดีอ่าไอ้นั่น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 อยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยกวนๆเขามา ลอยเลยแล้วกัน อุ้ยแรงนะเนี่ยดูดิ แรงเกินดูดิ แรงจัดแรงจัด โหแต่มันกำมาหน้าใส่ผมทีเดียวแตกนะครับ โอ้โหแต่ถ้าไอ้ท่าฟันรัวๆเมื่อกี้แบบบ้าคลั่งอะ แรงมาก แรงมากเลย ขอลองขอลองอีกทีนึงโอ้โหไม่สมกับเป็น เอ่อปานหมูป่าเลยนะครับไป โอ้บ้านนี้เรียบร้อยเลยครับผมไม่สวยแล้วนะครับ Tycoon ของเดมอนไปแล้ว อ่าช่วยช่วยช่วยโอ้โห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  กระเด็นกระดอน โอ้แล้วผมอยู่ในดิน ออกมาเพื่อนออกมา เปิดจุดสัมผัส ออกมาออกมาโอเค โอเคมีปีกบินติดปีกบินโคตรเท่ เอาเกินไอ้นี่มันเอาเกิน ยังฆ่าใครไม่ได้เลยนะเนี่ยคือ skill มัน อย่างที่บอกครับมันต้องใกล้จริงๆเลย ถึงจะตีเขาโดนนะ ไอ้ปานนี้ไม่ต้องพูดถึงครับสู้กับมันนี่คือมีหวังแตกแน่นอน เขาต้องหาปานที่เราพอสู้ได้ เดี๋ยวผมขอลองความแรงกับไอ้นี่ก่อนว่ามันแรงแค่ไหน ประมาณครึ่งหลอดนะประมาณนะ แต่ต้องแม่นนิดนึง แต่แรกนี่ชิลิน ปาด ปาดอันนี้คือไปกลับได้ท่านี้ หวังพึ่งได้อยู่ ไปเก็บเลยครับผมไม่แย่งครับ เราควรจะเปลี่ยนสไตล์ผู้ล้างแค้นเป็น เป็นสไตล์เทพ high school นะผมว่า เพราะว่าปานนี้ระยะค่อนข้างใกล้นะครับเอาระยะไกลมาช่วยเพื่อจะเป็นตัวแก้ทางแล้วกันเนาะ โอเคได้ละ นี่คาตานะสัตว์แล้วก็สไตล์เทพ high school ไปเราจะไปสู้กับไอ้นั่นกันเลย นี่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  อ่าเจอแล้วคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม ปึ้ง โอเคตรงไหนบ้างมีคน พวกนั้นสามคนเลยข้างบน โหแรงจังวะ แรงเกินผมจะตายแล้วเหรอ <laughs> skill ค่อนข้างใกล้ครับอย่างอย่างที่บอกไปนะครับ ตายเทพไป ไม่โดนเลย มันเล่นยากนะตัวนี้นะ สำหรับคนที่ใจรักจริงๆนะครับผม ใจรักปานนี้ก็มาลองเล่นโอ้โหต้องซื้อมากๆหน่อย จัดของแป๊บนึงนะไอ้ที่มันไม่จำเป็นพวกนี้ออกไป แต่นะสัตว์ไม้ออกไปอุดรมานี่ โอเคครับเต็มแล้วผมมากล้าสู้แล้วแต่ผมขอฮิวนะเวลาสู้ เพราะว่า ปานเนี้ยสู้ไม่ไหว ดูซิใครอยู่ไหนบ้าง โอเคข้างล่างมีสองสีแดง เนี่ยตรงนี้คือจุดดีนะถ้าเราเล่นกับเพื่อนนะเรารู้ว่าตรงไหนมันมันมีคนบ้าง จิ้วโอ้โหโคตรใกล้เขามาอย่างไกลเรามาโคตรใกล้ โอ้เฉียวๆครับไม่โดนครับ โดนสองดอก ป๊าบไม่โดนท่านี้อยากให้โดนมากเลยมันแรงไง อืมท่าเดียวเขารอบผมเกือบครึ่ง เขาเล่นระยะไอเนี่ยบอกเลย เล่นระยะโคตรเหลี่ยมดูดิ skill โกงจัดเล่นเล่นเล่น หาเล่นระยะนั่นน่ะ อ่าเสร็จผมอย่างเงี้ย โห ผมใส่เขาทุกท่า เขาใส่ผมทุกท่าเหมือนกัน ผมเจ็บกว่าเขาอีก เอาไงล่ะ ผมมีที่ฮิวน้องโทษที มาดิ มา เจอกันหน่อย ผมเกรียนด้วย ผมโกงด้วย ผมฮิว ว่าเราใช้ป่าสายฟ้า ป่าหนึ่งที่ สองที่ เจ็บ นี่มีบิดตัวครับผม บิดตัวดัดจุด มีดัด เอ่อ ข้อต่อนิดนึง ยังไงเล่า เรียบร้อย คิมเนียนะครับ ใช่ไหม คิมเมีย โอเคครับผม สำหรับวันนี้ สำหรับปราณสัตว์ป่า ขอเพียงแค่นี้นะครับ นี่มีแอคก่อนปิดด้วย สำหรับใครที่ใจรักปราณนี้แล้วอยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้ Slayer Tycoon ผมแปะลิงก์ไว้ตรง description นะครับ สำหรับแมปนี้นะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ ให้ผมมีกำลังใจที่ดีงาม โอ้ฟันทำไมเนี่ย โอ้โห เห็นไหมผมไม่ไม่ได้รับความรักเลย ขนาดคนในเกมยังตามฟันคอผมเลย โอเคสำหรับวันนี้พอเพียงแค่นี้นะครับ รักทุกคนนะ ไปละ